สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ ไอ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับพี่น้อง วันนี้เดินทางมาที่บ้านพ่อแต้มนะครับเนาะมารับชมตองวดน้ำกันครับงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเนาะครับมารับชมชุดบนของพ่อแต้มครับผมครับงวดที่ผ่านมาครับชุดล็อกบนเงินล้านพ่อแต้มหนึ่งหาตรงๆครับท่านผู้ชมมาล่าง เอาบ่าวเฒ่าจะบอหลายครับผมครับมารับชมตองวดน้ำกันครับว่าพ่อแต้มจะปล่อยชุดใดเนาะครับเนาะครับ สวัสดีครับพ่อแต้ม
ค่ะสวัสดีค่ะพ่อ
ครับผมครับผม
ครับผม
แต้ม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับผม
ค่ะ
ครับเอาบนเนาะ
ครับสวัสดีครับผม ครับ
ชุดบนอย่างเดียวเนาะพ่อเนาะ
ชุดบนชุดเต็ม
บนแต่ว่าเป็นชุดเต็ม
ชุดเต็มพ่อ
เออเอาชุดเต็มมาก่อน
โอ้เสียดายงวดที่ผ่านมาบอได้มาอ่าตามโค้งสุดท้าย
ครับผมที่เบิ่งตัวอย่างกันครับ
อันนี้คือโครงสุดท้าย
อ่าครับท่านผู้ชม
นี่ก็จะเอาชุดเต็มไปก่อนเนาะ
ครับ
ครับผม
อืม
วันที่
ศูนย์หกนะครับเนาะหนึ่งหาก็มี ชุดบนของพ่อแต้มงวดที่ผ่านมาครับพี่น้อง ครับเพราะว่า ได้ลงแต่ชุด ล็อกเงินล้านนะพี่น้องนี่ครับหนึ่งห้าตรงๆมาล่างของพ่อแต้ม ครับงวดที่ผ่านมาบริษัท เอฟ ซี แฟนคลับมาตามโค้งสุดท้าย ครับ อันนี้เป็นชุดบนอย่างเดียวนะพ่อเนาะ
แม่น
เต็มชุดเลยป่ะครับ
เต็มชุด
เต็มสูตรครับพี่น้อง
บนตรงๆไม่ต้องกลับบ่พ่อ
แม่นไม่ต้องกลับ
ค่ะ
แต่ว่าก็ตัดลงมาเบื้องต้นแล้วเอามา
ครับ
อ่านใน เอฟ ซี มังกรหลักร้อย
อื ม
โอ้หลักหลักหลัก
ครับ
หลักสิบมีหนึ่งมีแปดมีเก้า
ครับ
อันนี้คือชุดเต็มไงเลย
ชุดไง
ชุดใหญ่
นะครับ
แต่ว่าบัดนี้ตัดลงมาแล้วเหลือซ้ำนี่ก็ยังเป็นชุดใหญ่อยู่
ครับ
ครับผม
อืมก็ถือว่าหลายตัวอยู่
ครับอืม
ตัวใดก็พอมัน
ครับ
ตัวใดครับ มันเขียนเนี่ย
หลักหนึ่ง ฐานหนึ่งมาสิมีหนึ่งสี่
ครับ
หนึ่งแปด
ครับผม
หนึ่งเก้า
ครับ
อันนี้ถ้าหลักแปด มีแปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้า แปดหกเบาดอก มานี่หลักเก้า
ครับ
เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เตรียมซะตัวนี้เก้าห้า นี่คือสุดชุดเต็ม
ครับชุดเต็มบนตรงๆ
แมน
ครับ
งวดนี้มั่นใจครับหลักสิบนี่
ครับพ่อ
มาแน่นอน
หลักสิบโอ
ครับผม แมนครับ
้
แต่ว่าสิเป็นตัวใด
อ่า หลักสิบ
เดี๋ยวขีดขีดท้ายไว้เด้อบ่เป็นตัวเน้นเด้อ
ครับ
เออบ่เป็นตัวเน้นหรอก เดี๋ยวสิเน้นให้อยู่ เน้นหลักให้ซะก่อนเบื้องต้น อันนี้คือมักส่วนตัวเนาะครับเนาะ
ครับ
มักหลักนี่
โอ้
ขีดยาวเลย
หลักแปด
ครับ
แม่นครับ
ค่ะ
ถ้าแปดมานี่คือแปดหนึ่งแปดสามแปดห้าสนิทจบ
ครับ
ตรงๆไม่ต้องกลับ
ถ้าหลักแปดสิบบนมากคือแปดหนึ่งแปดสามแปดห้าเท่านั้นบ่พ่อแต้ม
ค่ะ
แม่นครับอันนี้คือมักส่วนตัวนะไปก่อนนะเบื้องต้น
ครับ ส่วนตัว ครับ
ครับเดี๋ยวโค้งสุดท้ายเขามาอยู่ตัด ตัดทั้งเบิดนี่แหละ
อ่าครับพ่อ
เออก็จะเหลืออยู่ประมาณอย่างละสองหาง
ครับ
ครับผม
ซ้ำนั่น ครับ
หลักร้อยเดี๋ยวพ่อ
เออหลักร้อย
ครับผม
หลักร้อยนี่ ลงไว้เพื่อ เอฟ ซี มักเนาะ
แมน
อืม
ครับ
หลักร้อยมี เจ็ด แปด สาม
ครับ
ครับสมมุติว่า เอฟ ซี มักหลักแปดเขาก็เอาไปใส่
ครับ
ถ้าแปดแปดนี่มันสิบ่แม่นดอก
ครับ
เนาะพอมันมาติดอยู่นี่แล้วน่าจะมีเจ็ดกับสาม
อ่า ครับ
กับสามแปดหนึ่งสามแปดสามสามแปดห้าไปประมาณนี้
ครับ เอาใส่โลโก้พอน้ำนะครับ
ครับ ฝากไว้เป็นแนวทางก่อนเนาะ เอฟ ซี เนาะ
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวคงสุดท้ายเขามาตามต่ออีก
เป็นชุดบนตรงๆเนาะพ่อเนาะ
อันนี้คือ ครับชุดบนตรงๆชุดเต็มชุดชุดใหญ่
ครับอืม
นะครับมันหลายตัว
ครับ
ครับ
อันนี้ของพ่องวดที่แล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับ
นี่คือ
อืม
โค้งสุดท้ายท้ายสุด
โค้งสุดท้ายท้ายสุดชุดบน โอ้นี่ครับถ้าเต็มสูตรของพ่อเพิ่นนี่ครับ
อืม
ท่านผู้ชม ครับ ก็ถือว่า ศูนย์หกนะครับศูนย์หกตรงๆครับหนึ่งหากับมาล่างครับพี่น้อง ครับ โค้งสุดท้ายบ่ได้ครับ
แต่ว่า เออขออนุญาตนะมาเท่า
ครับพ่อ
คืองวดมือหนึ่งนี่เห็นบ่หลักสิบบน ศูนย์ หนึ่งสาม
ครับ
มาทั้งบนทั้งล่าง
แมนพ่อ
บานนี้งวดนี้ หนึ่งแปดสามนี่ สังเกตมึงบ่ครับหลักเก่านี่มันจะไปส้นกับเลขล่าง
หนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งแปดเก้านะพ่อ
มันจะไปส้นเลขล่างเนาะเมื่อกี้นี่
แมนครับ
ค่ะ
แมน
เออคลิปคลิปก้อนคลิปนั้นเนาะ
ครับ
วันนี้อาจเขาทั้งบนทั้งล่างอีกก็ได้นี่
โอ้ ครับท่านผู้ชมนี่ครับผม เอาครับ นี่ครับ
เอาจับ
อืมแต่ว่าพ่อเนี่ยลักซิบเนี่ย มักแปดลักซิบ
คือมักส่วนตัวครับมักส่วนตัวครับ
มักส่วนตัวนี่เป็นความความชอบส่วนตัวของพ่อแต้มนะครับหลักสิบบนก็คือมี
แมนครับ เออแปด
มีหนึ่ง มีแปดมีเก้าครับหลักสิบบนพ่อแต้มพ่อเป็นชุดบนตรงๆ
ครับ
แต่ว่าชอบส่วนตัวนี่
คือแปด
แปด
ครับ
ก็พอเนาะ
ครับผมสอบ
แมนครับ
ครับ
ส่วนตัวคือแปด
เออ
ครับ
ครับผม
อืม ชุดเน้นของพ่อแต้มถ้าชอบพ่อแต้มมันก็ว่าแปดหนึ่งแปดสามแปดห้าท่านผู้ชม
ครับ
นี่เนาะครับเนาะ เอา
อย่าเผลอได้ตัวนี้งวดมันมันดัง
นี่ครับ อย่าเผลอเล่นมาพอ
เนาะ
เออตัวนี้มันดังงวดที่ผ่านมาบ่แน่ได้ที่
ครับ อืมแปดสามนี่เนาะพอเนาะ
แม่นครับ
มักน้ำยุพอรักแปดแปดสามแปดห้านี่ครับท่านผู้ชม เอากับ เอฟ ซี ถ้าอยากได้ชุดเต็มของพ่อแต้มนะครับเนาะ เดี๋ยวเด้อครับแสงมันสะท้อน
เต็มตา
เออเบ้าเท่ากะมันสะท้อน แคปเอาครับชุดเต็มพ่อแต้ม นะครับเนาะ ถ้าอยู่ด้านนอกอาจจะนี่นะครับพี่น้องเดี๋ยวขยายให้ นี่ครับ นี่ครับผม ครับบนตรงๆนะครับผมหลักสิบพ่อแต้มมีหนึ่งมีแปดมีเก้านี่ครับ อ่า แคปเอาครับผมมีชุดที่พ่อแต้มตัดมาให้นะครับเนาะมีเบ้าเท่าท้ายชุดเต็มให้นำ ครับ ครับชุดนี้จะเป็นชุดที่พ่อแต้มตัดมาให้แล้วครับแต่ว่าพ่อแต้มยังจะ ตัดให้อีกอยู่ด้วยครับพี่น้องครับพ่อเพิ่นมา พ่อเพิ่นจะคัดให้เน้นๆให้หน่อยคู่หน่อยชุดอีกครับครับสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับเนาะครับเนาะที่อยากได้หลักร้อยเนาะครับพ่อแต้มเพิ่นก็ให้หลักร้อยมานำคือ เจ็ดแปดสาม ชุดหลักร้อยครับนี่ครับ มีเจ็ดมีแปดมีสามหลักร้อยครับสูตรของพ่อแต้มเด้อครับท่านผู้ชม หลักสิบบนคือมีหนึ่งมีแปดมีเก้าครับ เก้านี่ชนกับสูตรล่างนะครับที่พ่อเพิ่นให้มาครับผมแต่พอเพิ่นย้ำบาชอบส่วนตัวครับชอบหลักสิบแปดมีแปดหนึ่งแปดสามแปดห้าถ้าท่านใดอยากได้หน่อยคู่หน่อยชุดก็รอนะครับเนาะหรือถ้าชอบในคลิปนี้เกิดแปดสามแปดหนึ่งแปดห้าชุดที่พ่อเพิ่นมัก นะครับเนาะ ชอบหลักแปดที่พ่อหลักสิบ
แม่นครับ
เพราะว่าของงวดที่ผ่านมานี่ครับท่านผู้ชมหลักสิบบนของพ่อแต้มนะครับหลักสิบบนมีศูนย์มีหนึ่งมีสามนะครับเนาะหลักสิบกับมาทั้งบนทั้งล่างครับมาศูนย์บนมาหนึ่งล่าง นี่ครับ สูตรโค้งสุดท้ายของพ่อแต้มนะครับเนาะบ่าวเฒ่าบริพาย เอฟ ซี มา มาตามโค้งสุดท้ายน้ำพ่อเพิ่นเนาะครับเนาะครับ
โอ้มีงวดเนาะเอาให้เบิ่งอยู่ดิเนาะว่าเห็นว่า
อ่า ครับ
มัน มันหนีไปบนบ่วิ่งเลขวิ่ง
ครับแมนล่างหกพ่อฟันหกล่าง
เออ ล่าง เออหกล่างอะที่ไปที่มาที่เฮาจับหกล่างอะนะ
ครับ อ่าแมนพ่อ ครับผม
วันนี้มันขึ้นไปบน
ขึ้นไปบน
วันนี้วันนี้มันได้เก้าตัวเดียวนี่
ได้เก้า
เอาไปวิ่งเอาได้เลย
อ่าเก้านี่
เก้านี่ ล้านเปอร์เซ็นต์
ครับอาจทั้งบนทั้งล่างกันบ่พ่อโอ้ฟันที่เก้าเล่นบ่
เนียน นี่แหละ นี่ที่เก้าเลย
ครับผม
เห็นบ่เนี่ย
อืม นี่ครับพอแต้มเพิ่นกัน ถ้าถ้าชอบเล็กเด่นเล็กวิ่งพอเพิ่นฟ้าฟันที่เก้า
แม่นครับ
เนาะพอเนาะแต่ว่าเก้าสูตรของพ่อนี่ก็ชนเก้าบนเก้าล่างนี่เนาะพ่อ
แม่นแม่น
ครับผม
อืม
เอาครับท่านผู้ชมเอาแคปหน้าจออีกรอบนึงพี่น้องนะครับเนาะครับบนตรงๆนะครับเนาะหลักสิบพอแต้มคือ หนึ่งแปดเก้าครับงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกห้าครับผมฐานหลักหนึ่งพอแต้มมันจะไผ่หนึ่งสี่หนึ่งแปดหนึ่งเก้าครับหลักแปดแปดหนึ่งแปดสามแปดห้าหลักเก้าเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสามเก้าห้าพอเพิ่นชอบส่วนตัวคือหลักแปดนะครับเนาะแปดหนึ่งแปดสามแปดห้าหลักร้อยนะครับเนาะหลักร้อยถ้าท่านท่านใดชอบหลักร้อยก็คือเจ็ดแปดสามจับใส่ได้เลยเอาครับคลิปนี้ขอบคุณพ่อแต้มนะครับเนาะครับ เอฟ ซี แฟนคลับสุขุสุขคนดูแลสุขภาพครับ อ่า ร่างกายแข็งแรงคือเก่าแล้วพี่น้อง <laughs> เงินไหลน่องท่องไหลเขาสุขคนครับผมพอเบาเถาคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ